พร้อมยัง
มึงถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายแล้วครับ
ชัวร์แล้วนะ
ชัวร์ชัวร์ครับ
ถ่ายแล้วพูดว่าไง
ชันแอคครับ
นั่นแน่ไอ้ยา
ไปหนึ่งฮา
ไอ้นี่
กูมีพริกมา Carolina Reaper Powder
คืออะไร
พริกของไอการแม่งจะทำขายกูให้ดูใกล้ๆอ่ะนี่
อ๋อจะทำขายเองเลยเหรอจนปัญญาแล้วเหรอ
จนเขารีวิวกันไปทุกช่องแล้ว
อ๋อแล้วเอ้าขาดแต่ช่องเราเนี่ย
ขาดแต่ช่องเราแต่ตอนนี้ไม่ต้องหาซื้อนะธุรกิจเจ๊งแล้ว
เอาจริงปะเนี่ย
จริง
ยังไม่ได้เริ่มขาย
พริก limited edition
โอ้โหทำมาไม่กี่ซองบนโลก
เขาบอกว่าเผ็ดระดับอะไรโอ้โหศูนย์กี่ตัววะเนี่ย2,200,000 SHU
SHU คืออะไรหน่วยความเผ็ด
Super hot ไหม
อ๋อเหรอ
Super hot Universal City
มันมีด้วยเหรอหน่วยความเผ็ด
วงเล็บไว้ว่าเผ็ดกว่าพริกขี้หนูประมาณ 20-40 เท่า
โอ้
นี่วันนี้ดีเลยเตี่ยนั่งกินข้าวอยู่ด้วย
แล้วไหนให้เตี๋ยลองดูซิ
คนแรกเลย
ลองดูซิ
เตี่ยเขาบอกว่าคือไอการที่มันทำพริกเนี่ยมันเอาไปให้ช่องพี่บี้เขากินเขาบอกว่าคนที่ทำงานช่องพี่บี้เนี่ยเข้าโรงพยาบาลเลยนะใช่
โอ้แล้วเตี๋ยหาโรงพยาบาลที่ไหนไปเข้าอ่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องรีบเข้าเดี๋ยว นี่เขาบอกว่าไม่ควรกินในปริมาณมากคือ mark down ไว้เลยจะโรยๆไปในช้อนเตี่ยก่อนดีกว่า
เดี๋ยวลองไม่เห็นลงมาเลย
นี่อันนี้นี่แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อกูตาย เดี๋ยวลองแค่นี้ก่อน
ลอง ก็ว่าพริกไทยยังเผ็ดกว่า
เฮ้ย
ลองบ้างดิลองบ้างดิ
จริงเดี๋ยวนี้ใส่พริกไทยมาเกือบครึ่งขวดอ่ะเนี่ยใส่พริกไทยเกือบครึ่งขวด
เอาใส่โชว์ด้วยสัตว์ ไม่ได้ด่าพ่อกูไม่ได้ด่าพ่อกูนะ
มาดูสถานการณ์
หมายถึงกูคำอุทานคำอุทาน
เนี่ย
นี่เดี๋ยวแต่ลองใส่ข้าวกินก่อนดีกว่า
โอ้ ครึ่งซองเลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นี่แค่นิดเดียวเอง
นิดเดียวนิดเดียว
ครึ่งซองอันนี้
สรุปพ่อกูเข้าโรงพยาบาลชิบหายเลยนะ เผ็ดไหม
ใส่ช้อนดีกว่า
โอ้ ธรรมดาไหนไอ้แปดลองดิ
เดี๋ยวขอลอง
พ่อกูจะโอเวอร์ไปเปล่าวะเนี่ย
ปกติผมก็กินเผ็ดอยู่แล้วด้วยเนี่ย
เออ
คลุกข้าวกินเลยอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยไหม
มันก็แสบๆแต่ก็ไม่ถึงกับเผ็ดมากขนาดนั้นนะ
คือไม่ได้ถึงกับ20 เท่าอย่างงี้
นี่
มันนับกันยังไงอะแต่ละเท่าผมไม่เข้าใจ
ก็ไม่กูว่าเขาน่าจะไอ้นี่เว้ยคือไอ้พริกเนี่ยมันจะมีไอ้ตัวหนึ่งที่มันเป็นปริมาณอยู่ในเม็ดพริกแล้วกูคิดว่าเขาอะเอาตัวเลขนั้นอะมาหารกัน
อ๋อ
มาเขาไม่ได้จะกินเอง
ลอง
เขาจะเทให้
กินไม่ได้ด้วย
ต้องลองครับผม
พี่คิมก่อนดูของพี่คิมก่อนพี่คิมนี่ปกติกินเผ็ดแค่ไหนวะ
ไม่กินเผ็ดผมเป็นคนไม่กินเผ็ด
ไม่กินเผ็ดเลยเหรอ
ไม่กินเผ็ดเลย
เอา
นิดหน่อยก็แบบมันก็ไปแล้วอะเหงื่อก็จะออก
เอาละเว้ยกูว่าคนนี้แหละ
อ๋องั้นเตรียมโทรก่อนนะ
เฮ้ยดังเอื้อกดังเอื้อกเป็นไง
มันจะค่อยๆมา
อะ
มันจะค่อยๆมา
แต่หน้ามึงไปแล้ว ความเผ็ดจะค่อยๆมาแต่หน้ากูไปก่อนละ
เผ็ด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 
เผ็ดนะ
มันจะค่อยๆแบบ
มันเผ็ดมันเผ็ดมันเผ็ด เผ็ด
แม่งเอ้ยนึกว่าเอามือไปไหน
ว้า
มาที่รักลอง
เอาละ
เยอะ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 ไปแบ่ง
แบ่งคิม
ถ้าเยอะถ้าเยอะไปไปเททิ้งแถวแถวจานเตี่ย
ไม่
นี่ไง
มาเลย
ดูหน้าเตี่ย
เพราะตาเตี่ยไม่ได้ไม่ใช่หรอกแดงเพราะเหล้า
เออ แล้วดูหน้าไอ้นี่ดูหน้าไอ้นี่
มาแล้วเหรอมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหโอ้โหเป็นตูดแล้วว่ะ
ห้ามลุกห้ามลุกนี่แหละนี่ stay with me stay with me
Free breakfast free breakfast
อะไรนะ stay with me free breakfast เหรอ
โอ้ตายเว้ย
โอ้ย
จริงจริง
ฝุ่นเข้าตาพี่
ไม่ คือเรา
ทำไมอะเจ็บช้ำน้ำใจอะไรกัน
มันแสบมันแสบ
เรื่องเศร้าเหรอ
ลองลองลองเลย
กินกับขนมจีนแล้วกันนะ ขมเลยอะ
เผ็ดจนขมอ่ะ
ขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้น่าเชื่อแม่งได้ว่ะ น่าแม่งได้จริง
ตอนนี้รู้สึกไงอะ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกปืนไม่มีหนีไม่พ้นแล้วไปที่ไหนไหน
ไหนไหน
ไหนนี่สาวใต้
เออสาวใต้นี่เขาจะกินเผ็ดเยอะกว่าชาวบ้านเขา
แต่อย่างแรกเลยนะเราข้าวที่ติดปากออกมาก่อน น่าเกลียดเออเอา
ใส่แต้ใส่แต้
ครับผม
ดูดิมันใส่ขนาดไหน
ไหน
นี่
โอ้เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกัน
ปึ๊บ
อุ้ยอุ้ย
หัวอาการคนนั้นมา ปากแดงเลย
อุ้ยน้ำลายหกน้ำลายหกน้ำลายหก
ไม่ไหว
มันจะมาช้าๆจะค่อยๆมา
เออ ได้มันจะค่อยๆแสบ
เพื่อนกูบอกว่าอย่างนี้เหมือนกันแต่เพื่อนกูไปไวมากว่ามันมาอีก
ใครอะพี่
ไอ้คิมไง
เอามะม่วงน้ำปลาหวานแล้วไปกิน
มาแล้ว
โอ้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยเริ่มชักแล้วเว้ย
ไปไหนไปไหนอะ
ไม่ไหว ทำไมคนดูคนลงเจ้าเลย
เอาพี่เอ็กไหม
ที่รักเป็นไงโอ้โห
ไม่ไหว
น้ำมันแตกซ่านไปหมดเลยว่ะที่รัก
น้ำตาไหล
น้ำตาขี้มูกทุกอย่างมันออกมาหมดเลยเทคมึงมาไขว้มือกินกับกูไหม
ได้พี่ผมไม่มีปัญหาละ
เฮ้ยเดี๋ยวมันบังพริกเดี๋ยวเขาจะหาว่ากูกินน้อยอะไรวิ่งมาราธอนเหรอ
โอ๊ยไม่ไหวไม่ไหว
ว่ามึงตายจอร์จ
จริงเหรอ
มีตาย
มึงดูถูกกูเกินไปแปะ
ปกติมึงไม่กินเผ็ดอ่ะ
โอ้โหมันจะเท่าไหร่
มึงลองอ่ะลองเท่าไหร่ลองดูลองดูลองดู
ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
เห็นทัน
เอ้ยยังไม่ล่วงเลยมันยังอยู่ครบเลย
ฮะ
พูดเป็นเล่นนะพี่
เฮ้ยของกูเยอะอยู่นะกูไม่ได้ขี้ๆนะเว้ยกูไม่ใช่ระดับประถมนะเว้ย
มึงอนุบาลเลยล่ะมึงอะ
จะสักเท่าไหร่กันเองวะเท่าไหร่นะ2,200,000 BPU อะไรวะ
ไม่ใช่ PHU
อ๋อเฮ้ยมึงมีพริกบ้างวะน่ะ
มี
โอ้เยอะโอ้ยเอ็ก
โอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยคนจริง
โอ้มึงตาย
คนโง่จริงๆ
หยุด พี่จิ๋วเทไงก็เดี๋ยวเราแลกช้อนกันกินไม่ใช่เหรอผมก็เลยไม่เดือดร้อนไงก็เดี๋ยวพี่กินช้อนนี้ป่ะ
ไม่ใช่เขา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ้า
เอ้าไอ้เหี้ยของกันมัน
เขาแค่คล้อง
เอ้า
กูก็กินช้อนเดิมดิเอามาเอาเลย
เออ เอา
นี่ไง เนี่ยเห็นไหมมันพอดีอย่างงี้
เอาได้เหรอ
เอากินเลย
โอ้โหเหี้ย
มายัง
ใครบอกค่อยๆมาไอ้สัตว์
มาอย่าง
จนเต็มหน้ากูเลย
มันจะขึ้นกว่านี้ มันจะขึ้นกว่านี้อีกตอนนี้เขายังเยอะอยู่เลย
มาอย่าง
โอ้
เป็นไง
นั่งเอา
มันจะค่อยๆขึ้นจากคอเลย
ถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวก
ขึ้นมาดิ
หัวร้อนหัวร้อนโอ้โห
นี่เป็นอะไรเนี่ย
ของจริงเหรอ
มันยังไม่หมดช้อน
มึงดูมึง
เอามึงไม่กินเลยเหรอนะ
เฮ้ยกินมาแล้วกินมาแล้วมันก็เผ็ดอยู่
ต้องรูดแล้ว
เออต้องรูดแล้ว
เริ่มเผ็ดอยู่เนี่ย
โอ้โห
ผมน่าจะเอาไอ้คน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไอ้สกปรก
ต้องลองแล้วเนี่ย
เผ็ดวะ
เอาลิ้นเข้าไม่ได้มันร้อนใช่ไหม
ไม่เราต้องไปรีบฮิตข้างหลัง รีบฮิตรีบฮิต
รีดยังไง
สอนวิธีการรีบฮิต
โอ้โห
ค่ะไม่ใช่อะไรขนาดจะพูดลิ้นยังพองเลย
โอ้ยดาวซินโดรมเนี่ยมึงไง
เดี๋ยว
โอ้โหตายแล้วโอ้ย โอ้ยกูอยากนั่งข้างๆเลยกินข้าวไม่ลง
ตอนแป๊บมึง
คนแป๊บหนึ่ง
มึงเอาลิ้นเข้าไปก่อนแล้วค่อยพูดดิฟังไม่ออก
ร้องแบบไม่ได้เลย โหเสียก็กินเข้าไปได้ไงวะ
พูดอะไร
เสียกินเข้าไปได้ไงวะ
เตียกินเข้าไปได้ไง
เออ
ปกติเตียกินเผ็ดอยู่แล้วดิ
โห
เฮ้ยวิธีแก้เคล็ดต้องกินเหล้าด้วย
เหรอ
มันเผ็ดอยู่นะชา
ไปมึงกินได้ไงวะ
กูกินเผ็ดอยู่แล้วอ่ะแต่มันก็เผ็ดเว้ยมันก็เผ็ดแหละ โอ้ย
เฮ้ย
ถ้า
มันแสบ
เคยร้องไห้กันแบบบ้านแตกไหม
ไม่เคยอะ
เวลาเราร้องไห้ฟูมฟายมากๆอ่ะจนแบบมันไม่ค่อยมีสติจนหายใจไม่ค่อยทันอ่ะเวลาร้องไห้ถึงขั้นนั้นอ่ะหัวมันจะชาไปหมดเลยอ่ะประมาณเดียวกันเลย
เหรอ
อืม
ทุย
โอ้
อันนี้ไม่มีลิฟต์เลย
ไม่ต้องทาลิปสติกเลย
ไอ้คิม มึงกินเป็นคนแรกๆมึงยังไม่หายเลยเนี่ย
โอ้ยยากเลย
ไม่หายดิ
ไม่หายโอ้ยอื้อแบบ
นี่คือน้ำ3 ขวดแล้ว
โอ้ยเฮียการมึงแม่งวางแผน
หมดตู้เย็น
เขาเรียกว่าอะไรนะ
รถคู่แข่งไงพี่
เออ ไอ้เฮียการมึงแม่งวางแผนรถคู่แข่งอะสัตว์
ใช่กะให้เราเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ต้องทำคลิปไงใช่ป่ะเขาจะได้ทำคลิปช่องเดียว
เออ เออ
โอ้ปิดเลยปิดเลยกูไปเอาผ้ามาเช็ดพื้นก่อน
อย่างนี้คือสมควรแล้วที่มันเจ๊งไหมพริกมันอะ
เออดีแล้วแหละ
มันไม่ได้โอ้ยถึงขนาด
น้ำตาจะไหล
ก็กินแล้วก็ เผ็ดสนุกดี เผ็ดมันดี
สนุก
สนุกด้วย
สนุกดี